สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel มาเดี๋ยวเราจะมาเล่นหมาป่าเดียวดายกันค่ะทุกคน มา อยู่ไหนนะ เขาอยู่ไหนอ่ะ นี่ไม่เห็นเขาเลย เอ้า อุ๊ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ มา อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย มารอบที่3เอา มา เฮ้ย โอ้โห ดูดิยิงเขาได้แค่นี้เอง ไป อย่าไปกลัว เซ็งอ่ะ แย่นะแบบเนี้ย จะ5-0จริงๆโอ้ยมาป่าเดียวดายคือแพ้มาจะ3 EP แล้วทุกคน เราได้ปืนยากอีกต่างหาก โอ้ my god ยิงเขาไม่ได้เลยทุกคน โอ้โห แล้วดู damage เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน อายจัง